พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Blue Lock Project World Champion เกมมือถือแนว Simulation ปั้นนักเตะจากอนิเมะ Blue Lock ขังดวลแข่งนั่นเองครับสำหรับวิธีเล่นเนี่ยจะคล้ายๆกับแนว K1 หรือว่าสาวม้าครับคือท่านผู้ชมต้องเอาตัวละครไปฝึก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 เสร็จปั๊บก็สามารถเอาตัวละครที่ฝึกแล้วเนี่ยไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆภายในเกมได้นั่นเองสำหรับคนที่เล่นใน Emulator นะครับอาจจะเจอปัญหาแบบผมก็ได้นะคือภาพบางส่วนเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยชัดอ่ะอันนี้ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยกันละกันนะครับเอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยครับสิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือเอาตัวละครไปฝึกฝนหรือว่า training ครับ ในช่วงต้นเนี่ยจะมีให้ฝึกแค่แบบเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบไปไกลๆแล้วจนทีมเรา rank B ขึ้นไปเนี่ยก็จะมาฝึกอีกอันหนึ่งได้แล้วทำยังไงให้ rank มันขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องฝึกแบบนี้เนี่ยแหละครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสะสมตัวละครเยอะๆเดี๋ยว rank ของเรามันจะขึ้นเองครับด้านซ้ายบนนะเนาะโอเคงั้นก็เลือกอันนี้ไปก่อนกันละกันเสร็จแล้วเราก็ต้องเลือกครับว่าเราจะเอาการ์ดไหนไปฝึกนะครับพอดีผมเตรียมการ์ดใบนี้มาแล้วเพื่อที่จะทำการฝึกรอบนี้นะฮะแล้วก็กด next ไปนะครับผมแล้วเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเอาการ์ดใบไหนไปสนับสนุนบ้างจริงๆกด auto edit เลยก็ได้ครับตัวเกมเขาก็จะมีให้เราเลือกอัตโนมัติเลยนะครับว่าเราจะเน้นค่าอะไรเป็นหลักหรือว่าไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นสนใจแค่เลเวลอย่างเดียว และนี่คือตัวอย่างการ์ดที่เกมเขาเลือกให้ครับเขาก็พยายามจะดูจากค่าพลังดูจากเลเวลอะไรเป็นหลักนะครับส่วนนี้คือจะเป็นเพื่อนหรือขาจรนะครับที่ตัวเกมเขาเลือกมาให้เราเลยนะครับถ้าเกิดเรามีเพื่อนเรา add เพื่อนหากันอ่ะเอาตัวละครเพื่อนมาช่วยฝึกได้แบบนี้นั่นเองครับโอเคอันต่อไปนะฮะอันนี้คือยังไม่เปิดในช่วงต้นนะครับเขาบอกว่าต้องให้พวกเราระดับ S บวกก่อนซึ่งอันนี้เล่นหลายวันนะครับกว่าจะ S บวกเผลอๆเป็นอาทิตย์เลยด้วยนะครับงั้นก็เอาแค่นี้แหละกด start เริ่มได้เลยครับ ทีนี้มันก็จะมีบทสนทนาเกิดขึ้นค่อนข้างยาวนะครับท่านผู้ชมสามารถทำได้2วิธี skip ไปเลยก็ได้หรือว่า auto ก็ได้ครับ auto ก็จะมีเร่งความเร็ว2เท่าอะไรแบบนี้มันก็จะแบบไปเร็วๆหน่อยวืบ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 แบบนี้เลยสาระสำคัญจริงๆเลยก็คือเรื่องของการฝึกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเลือกได้เลยว่าจะฝึกอะไรครับแล้วมันจะบอกเลยว่าเพิ่มสถานะอะไรให้เราบ้างนะครับผมมันมีอะไรบ้างใช่ไหมมีความถึกมีความเร็วมีค่าพละกำลังนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเทคนิคใช่ไหมแล้วก็ความฉลาดแล้วก็พลังในการเตะนั่นเองครับเวลาชูตเชิร์ตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนตัวผมเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจด้านบนหรอกผมสนใจว่าตอนเนี้ยมันมีใครฝึกอะไรอยู่พยายามไปฝึกกับคนอื่นๆนั่นเองนะครับโดยเฉพาะคนที่เลเวลสูงที่สุดก็คือเพื่อนของเราใช่ไหมคือคนนี้ใช่ไหมนั่นแหละที่เลเวล79นั่นแหละผมจะเพ่งเล็งไอ้พวกนี้เป็นหลักเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งฝึกกันเยอะๆเนี่ยมันจะได้รับโบนัสเยอะตามไปด้วยนั่นเองนะครับเวลาจะฝึกเราก็แค่แตะเข้าไปอีกทีหนึ่งมันก็จะเริ่มกระบวนการฝึกแล้วมันก็จะบอกเลยว่าฝึกเสร็จกี่เปอร์เซ็นต์นู่นนั่นนี่ได้รับ status อะไรบ้างและบางทีเนี่ยมันก็จะมีอีเวนต์เกิดขึ้นให้เราเลือกตอบคำถามด้วยอันนี้ก็จะส่งผลต่อค่า status เช่นเดียวกันครับและเราก็ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด23 turn นั่นเองครับคือจะมีให้เราฝึกแบบนี้แหละ24รอบนะครับผมเดี๋ยวผมฝึกอันนี้ก็แล้วกันอันนี้จะดีหน่อยตรงที่ว่ามันจะเพิ่มพลังงานให้เราด้วยถ้าเกิดเราฝึกไปเรื่อยๆพลังงานเราจะลดไงต้องคอยไปพักผ่อนก็คือใช้คำสั่งเบรกนั่นเองครับแต่ว่าไว้ก่อนเอานี้ก่อน เน้นให้แบบว่าฝึกกันหลายๆคนนะครับ จะได้มีอีเวนต์ได้แต้มเยอะ อ้าวรอบนี้เจอพระเอกว่ะตอบอะไรดี ตอบข้อแรกไปก่อนละกัน <laughs> ไม่รู้จะตอบอะไรตอบข้อแรกมั่วๆไปก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดเราเล่นอีกรอบหนึ่งด้วยใบเดิม ด้วยคนนี้เหมือนเดิมเนี่ยเราอาจจะลองไปตอบข้อ 2 ดูก็ได้อ้าวคราวนี้มีเป็นการ์ดสีทองขึ้นมานะครับคือการฝึกฝนแบบพิเศษ ผมก็จะฝึกอันนี้เป็นหลักเลย เพราะว่ามันได้โบนัสเยอะมากครับ นี่เป็นไง 500%เป็นไง ถึงแม้ว่าเอฟเฟกต์มันจะลั่นๆไปบ้างก็อย่างที่บอกครับ เล่นใน Emulator ครับมันก็มีโอกาสเป็นแบบนี้ ท่านผู้ชมก็ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีเหตุการณ์เข้ามาแทรกครับมันจะมีอยู่ 2 อย่างที่น่าสนใจเดี๋ยวผมค่อยเอาให้ดูกันแล้วกันครับอันนี้ขอผ่านไปไวๆก่อนแล้วกันเหตุการณ์แรกเลยก็คือการแข่งนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราอยากจะให้ตัวละครเนี่ยเล่นแบบไหน อันนี้คือเน้นยิงอยู่ตรงไหนก็ยิงตรงนั้นนะครับส่วนนี้คือเลี้ยงเข้าไปใกล้โกก่อนค่อยยิง ส่วนอันนี้คือเน้นการจ่าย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 พอเข้าไปใกล้ๆโกแล้วค่อยยิงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ส่วนตัวผมชอบอันที่3ที่สุดนะครับแล้วก็อันนี้สามารถ skip ได้ไม่ต้องดูแอนิเมชันได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศให้ดูก่อนกันละกัน ซึ่งในการแข่งเนี้ยเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะครับก็คือตัวละครน่ะเขาจะทำเองหมดเลยทุกอย่างและกราฟิกก็อย่างที่เห็นน่ะมันจะเป็นเหมือนกับภาพในแอนิเมะตัดฉากมาให้เราดูนั่นเองครับไอ้นี่มันจ่ายให้ใครเลี้ยงไปตรงไหนแล้ว ยิงประตูเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเกมสมัยก่อนอ่ะพวก CM อะไรพวกเนี้ยประมาณเดียวกันเลยแต่อันเนี้ยมันมีแอนิเมชันไม่ใช่ข้อความอย่างเดียว ถ้าเกิดท่านผู้ชมชนะได้แบบนี้นะครับก็จะสามารถเล่นต่อฝึกต่อได้ ถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาคือจบการฝึกเลยทันทีครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งเลยก็คือค่าความเหนื่อยของตัวละครนั่นเองครับ เมื่อไหร่เราควรที่จะทำการเบรกหรือพักผ่อนใช่ไหม อันนี้แนะนำส่วนตัวนะครับ not bad อันนี้เราก็สามารถที่จะไปพักผ่อนได้แล้วนะครับ อย่าให้มันลงมาถึง all full นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราฝึกเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ บางทีนี่กู๊ดเราก็ไปนอนเลยก็ได้นะครับหมายถึงพักผ่อนนั่นแหละ เพราะถ้าเกิดเราพักผ่อนเนี่ยจะมีโอกาสเจอระดับ extreme นะครับ ซึ่ง extreme เนี่ยจะทำให้การฝึกมีประสิทธิภาพสูงมากครับหลังจากที่ผมปั้นตัวละครมา 4-5 ตัวเนี่ยก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่เคยพักผ่อนเลยอ่ะไอ้ตรง condition มันจะไม่ขึ้นไป extreme แน่นอนนะครับอันนี้ก็ชั่งใจดูนะครับบางรอบนี่กู๊ดปุ๊บผมก็เอาไปเบรกเลยครับเพื่อขึ้น extreme จะได้ฝึกดีๆครับผม โอเค ทีนี้เมื่อฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะมีการสรุปเลยว่า status ที่เราได้เท่าไหร่ และ skill ที่เราได้มาเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือจะไม่จำเป็นต้องไปเลือก skill เรียนเหมือนกับเกมอื่นๆแล้วนะครับ อันนี้แหละที่ผมบอกว่ามันง่าย เพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรเลย ฝึกอย่างเดียวครับ skill ก็ไม่ต้องเลือกเรียนครับ เพราะว่ามันได้จากอีเวนท์ที่เราเจอในเกมอยู่แล้วนั่นเองครับหลังจากนั้นเขาจะประเมินด้วยนะว่า rank ของเราคือ rank อะไรนะครับโหได้ rank C ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะเนี่ยในการเล่นรอบแรกๆฝึกเสร็จแล้วทำอะไรต่อใช่ไหมครับ มาที่คำสั่งทีมก่อนได้เลยครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการจัดทีมก่อนก็คือไปที่เบอร์1เลย train players ก็คือคนที่เราฝึกเสร็จแล้ว แล้วก็ edit team นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง auto edit เลยก็ได้ครับ เขาก็จะเอาตัวละครที่ดีที่สุดมาใส่ไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวละครที่ยังไม่ได้ฝึกเลยจะเป็น rank G แบบเนี้ยพอดีก่อนหน้านี้ผมฝึกมาแล้ว4คน และคนล่าสุดที่ผมฝึกก็คือคนที่หัวโล้นแบบนี้ใช่ไหมจะบอกว่าโล้นก็ไม่ใช่ skinhead จะดีกว่าเนาะ นี่ไง ตอนนี้คะแนนของทีมผมเนี่ยก็เป็น 5574 rank D บวกแล้วเห็นไหมครับ ก่อนอันนี้ rank E บวกเท่านั้นเอง ก็อันนี้กด save ให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมมาจัดแผนการเล่นด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจะเหมือนกับที่ผมอธิบายก่อนในนี้นั่นแหละ อันนี้คือเน้นยิงเป็นหลักใช่ไหมอันนี้เลี้ยงไปก่อนใกล้ๆโกค่อยยิง ส่วนนี้จ่ายรัวๆใกล้โกแล้วค่อยยิงอะไรแบบนั้น จัดทีมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปร่วมคอนเทนต์ต่างๆ ได้เลย อย่างเช่น rank match นะครับ rank match นี่คือจะต้องทำให้ได้ rank D ขึ้นไปก่อนนะ มันถึงจะเปิดนั่นเองครับ อันนี้คือสู้กับผู้เล่นอื่นนั่นแหละครับผม แต่ว่าไม่ได้สู้กัน real time นะ มันจะเป็นสู้กับ AI แต่ว่าเข้ามาปั๊บมันชอบมีปัญหาแบบเนี้ย และบางทีนะทำให้เราเข้าเกมไม่ได้เลยอ่ะเป็น 10 นาทีเลยเหมือนกันนะครับงั้นก็ขอข้ามไปดูกิจกรรมต่อไปแล้วกัน อันนี้เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมประจำวันเช่นเดียวกันครับ แต่ว่ามันจะสู้กับพวก AI เป็นหลักลงแล้วได้รับไอเทมไปใช้ในการอัปเกรดนู่นนั่นนี่นะครับก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างสักอันหนึ่งกันแล้วกันก็คือ Regular Match อันนี้เขาจะให้เราลองไปสู้กับทีมที่มีการจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างพลังผม 55,000 ก็คิดว่าทีมที่ 2 น่าจะไหวนะครับ เดี๋ยวลองสู้ดูเลยกันแล้วกันนะครับ โอ้เดี๋ยวนะเขามีให้เลือกอีกต่างหากนะครับว่าไอทีมที่2เนี่ยมีสมาชิกคนไหนบ้าง เจอทีมพระเอกละกันมา หลังจากนั้นเขาจะให้เราจัดทีมอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะจัดใหม่ก็ได้ แต่ว่าผมจัดมาก่อนหน้านี้แล้วถูกไหมนั่นแหละอย่าลืมเลือกอันนี้ด้วยรูปแบบการเล่นนะครับ เมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลือกได้ด้วยนะครับว่าเราจะดูแอนิเมชันหรือไม่ดู ผมไม่ดูก็แล้วกันเพราะมันไม่มีอะไรอ่ะ โอเค เสมอครับผม ตอนแรกนึกว่าจะชนะนะครับแหมอดของเลย พูดถึงของรางวัลก็ลืมพูดไปไอกิจกรรมที่ผมลงให้ดูเนี่ยจะได้รับพวกไอเทมสำหรับการอัปเกรดตัวละครนั่นเองครับ ส่วนกิจกรรมที่2เนี่ยมันจะได้เศษของตัวละครพระเอกนะครับที่เป็นชุดนักเรียนนะครับซึ่งชุดเนี้ยเราได้มาฟรีอยู่แล้ว แค่เข้ามาในเกมรับรางวัลที่จดหมายก็น่าจะได้แล้ว ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะแล้วมันก็จะมี dungeon ให้เราลงใช่ไหมดูค่าพลังให้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าชนะได้จะได้แต้มมา แล้วก็ได้รับเพชรด้วยนะครับถ้าเกิดชนะครั้งแรกเนาะทีนี้พอเราได้แต้มมาแล้วเนี่ยเราก็เอาไปแลกของในที่นี่ครับ Trading Post ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมขยันเล่นหน่อยเนี่ยเก็บแต้มมาเยอะๆก็สามารถแลกเศษของตัวละครพระเอกได้เยอะมากนะครับสามารถดันขึ้น5ดาว6ดาวได้เลยเอ๊ะมันมี6ดาวหรือเปล่านะ ส่วนกิจกรรมต่อมาเนี่ยอารมณ์ประมาณเล่นตามเนื้อเรื่องยังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันจะได้ของรางวัลน้อยกว่ากิจกรรมอื่นๆนะครับแต่พลังที่ใช้เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยอยู่เหมือนกันนะลองดูแล้วกันครับถ้าไปที่อื่นไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็มาลงอันนี้ก็ได้นะครับแล้วพลังงานมันแชร์ร่วมกันทุกกิจกรรมเลยนะเพราะฉะนั้นต้องแบ่งสรรปันส่วนให้ดีๆกันแล้วกันเนาะหุยอันนี้เป็นเศษของตัวละครทีมชาติแล้วก็อาหารด้วยอันนี้ก็ต้องชั่งใจและจะเอาพระเอกหรือว่าทีมชาติก่อนดีเวลาก็ถ้าเกิดเป็นตู้ของพระเอกไม่ใช่ตู้เป็น dungeon ของพระเอกเนี่ยหมดเร็วกว่านะครับคือหมดสิ้นเดือนพฤษภาเนาะถ้าเกิดเป็นของทีมชาติเนี่ยจะหมดประมาณปลายเดือนมิถุนายนนั่นเองครับแล้วกิจกรรมเนี่ยก็มาในรูปแบบเดียวกันเลยคือลงไปใน dungeon ได้รับแต้มก็เอาแต้มเนี่ยไปแลกของนะครับแล้วผมจะบอกว่ากิจกรรมอื่นๆส่วนใหญ่ที่เห็นในเนี้ยจะเป็นแบบนี้หมดเลยอย่างเช่นอันนี้ครับถ้าเกิดอยากได้ Special Support Card ไว้ใช้ในการฝึกเพิ่มเติมนั่นแหละก็ทำเหมือนกันเลยเห็นไหมครับลงมาเสร็จปั๊บได้แต้มลูกบอลก็เอาไปแลกเปลี่ยนนะครับก็เรียกได้ว่าจัดสรรปันส่วนพลังงานให้ดีแล้วกันขาดสิ่งไหนก็ไปลงกิจกรรมนั้นก่อนครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาปองกันดีกว่านะครับก็ใช้คำสั่งสเกลที่อยู่ด้านล่างได้เลย ในปัจจุบันเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ตู้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ คือวันแรกที่ผมมาเล่นอ่ะไม่เห็นมันมีให้เปิดฟรีเลย มันเพิ่งมาให้เปิดฟรีวันที่ 2 เวรกรรมสุดๆ งั้นก็เดี๋ยวไปเปิดฟรีก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เนาะได้ 11 ใบนะครับ ไม่เสียเงิน ซึ่งในตู้แรกสุดเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะได้รับ 3 ดาวค่อนข้างเยอะครับ มันจะ rate up ทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะฮะได้ 3 ดาวเยอะๆใน 10 ครั้งนี้ครับผม เป็นไง นี่คือการเปิดกระชับปองครับ เหมือนในอนิเมะเลยครับ โอ้โห อันนี้ยิงเข้าไปแล้วครับผม โอ้โห ดูจากรูปฟุตบอลแล้วมีสีทองแค่ 2 ใบนะครับ คือถ้าเป็นสีทองเนี่ยมันคือ 2 ดาวนะครับ ส่วนคนที่มาแนะนำตัวคือคนที่เรายังไม่มีนั่นเองครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวด้วยนะว่าจะกี่ดาวนะครับ แค่ 1 ดาวก็มาแนะนำตัวแล้วครับผม ได้ตัวซ้ำเยอะๆก็ไม่เป็นไรเนาะ มันเอาไปอัปเกรดได้ เดี๋ยวดู 2 ดาวดิ โอเค ซ้ำกระจุยคุยกันกระจายเลยจ้าเฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่ามีโอกาสได้ 3 ดาวมากขึ้นกว่าเดิมครับ จังหวะนี้ถ้าเกิดมีเพชรนะครับ ก็สามารถเปิดต่อรัวๆได้เลยครับ และมันมีเวลาให้เราแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราควรจะเก็บเพชรเยอะๆแล้วมาเปิดทีเดียวจะดีกว่านะ เอาล่ะทีนี้มาดูอีกตู้หนึ่งบ้างนะครับ ตู้นี้เนี่ยก็จะมีฟรีเหมือนกันครับ มีโอกาสได้ 2 คู่หูนักเตะหัวขาวกับหัวม่วงนั่นเองครับผม มีฟรีทั้งแบบ 1 ใบกับ 11 ใบ งั้นเอา 11 ใบก่อนกันละกันมา โอ้รอบนี้ไอหัวส้มมันมาเตะแทนเว้ย เป็นไง เตะบอลไปกลายเป็นสีลุ้งไป เฮ้ยมันมีเปลี่ยนสีจริงด้วย โอเค ถ้าเป็นสีทองนี่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกที คือพอดีผมจำไม่ค่อยได้ไง ถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีลุ้งผมคิดว่าน่าจะมี 3 ดาวอยู่ นี่ไง สีทองกันกระจุยกระจายเลย ซ้ำกันรัวๆจ้า เอ้ยมีมาใหม่คนนึง
俺は世界一のストライカーになるんだ。
เดี๋ยวนะทำไมเปิดตัวอย่างกับ3 ดาวเลย
寺の坊主なんかになりたくねえからな。
โอ้เอา3ดาวเหรอ แสดงว่าลูกบอลสีทองเนี่ยมันก็มีโอกาสได้3ดาวเหมือนกันนะเนี่ย โอเค แต่ว่าตู้ที่2นี้ไม่มี rate up ให้พิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปเปิดตู้แรกไหนดีแล้ว ส่วนตู้นี้ก็อันนี้ถ้าเกิดจะไม่ผิดเป็นนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์เดียวกับตอนที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมาใหม่ๆ อันนี้จะไม่มีฟรีครับ จะต้องเปิดด้วย 3,000 เพชรเท่านั้นนะครับผม และอันนี้ก็คือถ้าเกิดใครมีตั๋วมันจะมีรายการตั๋วอยู่ด้านบนอ่ะ ก็มาเปิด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 ได้เลยนะครับ ก็จะมีราวๆนี้สำหรับ 4 ตู้นะครับในคราวนี้เรามาดู rate ของการเปิดกระชับปองกันบ้างดีกว่าครับ ก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ ในแต่ละตู้ rate อาจจะไม่เท่ากันนะ สำหรับตู้ beginner เนี่ยอยู่ที่ 5.25% นะครับ อันนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าเกมอื่นจะอยู่ที่ 3% เท่านั้นเอง และถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วง Super Chance นะครับ หรือว่าที่เราเปิดครั้งแรกไปจำได้ไหม มันเด้งขึ้นมาบอกว่ามีโอกาสได้เยอะขึ้น ก็เด้งกลายเป็น 7.88% ครับ ส่วนตู้ rate ของ 2 คู่หูนี้นะครับ จะอยู่ที่ 3.5% นะครับ แล้วก็เขาจะออกมามากกว่าชาวบ้านเขาเนาะ ชาวบ้านเขา 0.175 ไง 2 คนนี้ก็คือ 0.875 แล้วตู้เนี่ยมันก็มี Super Chance ด้วยนะครับ แต่ว่าผมอาจจะดวงไม่ดีไม่เจอเท่านั้นเองครับ ถ้ามันเป็น Super Chance เนี่ยมันจะเด้ง rate มาที่ 5.25 และนอกจากเนี้ยมันยังมีแต้มการเปิดกระชับปองด้วยนะครับสำหรับตู้นี้นะตู้ที่แล้วไม่มีนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยเปิดไม่ได้สักทีก็เก็บให้มันครบ 200 แต้มกันละกันนะครับ จะสามารถมาแลกได้เลย ส่วนการันตีก็คือเปิด 200 ครั้งนะครับท่านผู้ชมจะได้รับ Exchange Point ด้านล่างทุกครั้งที่เปิดนั่นแหละครับก็สามารถเอามาเทรดได้ครับในราคา 200 เนาะอันนี้ก็ถ้าเกิดใครดวงเกลือจริงๆก็มาแลกได้ที่ตรงนี้เลยส่วนตู้ของนักเตะทีมชาติเนี่ยจะเหมือนตู้เมื่อกี้เลยครับก็คือ 3.5% นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้น Super Chance ขึ้นมาก็จะเป็น 5% กว่าๆเท่ากันเลยครับผมเช็คเรียบร้อยแล้วส่วนตั๋วน่ะเหรอมันไม่มีให้เช็คอ่ะก็ขอข้ามกันแล้วกันนะ พอเราได้ตัวละครแล้วนะครับก็กลับมาที่คำสั่งทีมเนาะเราใช้เมนูที่2นะครับเมนูที่2นี่แหละจะเป็นการอัปเกรดพวกตัวละครต่างๆนั่นเองครับสมมติว่ารอบต่อไปผมจะเอาคนที่ผมได้3ดาวไปเล่นใช่ไหมผมก็ควรที่จะอัปเกรดคนนี้ก่อนครับเพื่อให้การฝึกของเขามีประสิทธิภาพมากขึ้นเวลาอัปเกรดเนี่ยอัพถึงตามที่กำหนดก็จะได้รับ skill ในการฝึกมากขึ้นด้วยนะครับก็อันนี้เดี๋ยวใส่ไปเต็มเหนียวเลยแล้วกันเลเวล50เลยครับผมจัดไป ส่วนอีกอันนึง Unlock Ability ก็คือในกรณีที่ท่านผู้ชมเปิดกระชับปองซ้ำนั่นเองครับมันจะได้มาเป็นเศษเกลือใช่ไหมล่ะนั่นแหละครับเราสามารถเอาไปทำการอัปเกรดได้ครับ Ability ก็จะมีความสามารถที่มันมากขึ้น ส่วนพวกของฟรีเนี่ยท่านผู้ชมลองไปดูด้านซ้ายบนทั้งหลายแหล่ทั้งภารกิจนู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็ภารกิจมือใหม่ใช่ไหมแล้วก็พวกกล่องของขวัญอะไรเงี้ยลองเช็คดูนะโดยเฉพาะ quest มือใหม่หรือภารกิจมือใหม่เนี่ยทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยได้พระเอกระดับ SSR ด้วยนะซึ่งเงื่อนไขที่เราจะได้การระดับ SSR แล้วก็ต้องไปปั้นทีมให้ถึงระดับ C ก่อนนะครับก็เรียกได้ว่าต้องใช้เวลาเล่นสักระยะหนึ่งเหมือนกันเนาะโอเคอ่ะก่อนจากลากันไปนะฮะเราไปดูตั้งค่าของเกมนี้ดีกว่าด้านซ้ายบนนะครับที่คำสั่งเมนูได้เลยครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ settings ในนี้จะมีแค่เรื่องของการปรับเสียงแล้วก็การแจ้งเตือนเท่านั้นนะครับส่วนกราฟิกก็มีแต่ว่ามันมีแค่ standard กับ light ครับจะทำให้กราฟิกสูงไปกว่านี้ก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรเพราะว่าคือเกมเนี้ยเขาเป็น 2D เป็นหลัก 3D แทบไม่มีเลยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใช้กราฟิกสูงมากนะก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ส่วนอีกอันนึงก็คือการเซฟ ID ย้ายไปเล่นเครื่องอื่นนั่นเองครับกดที่ตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับเขาจะให้เราใส่ password 5-13 ตัวอักษรนะครับก็พยายามให้มีภาษาอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเลขอะไรแบบนี้ที่ผมชอบยกตัวอย่างประมาณนี้แหละใส่ไปให้มันตรงกันทั้ง2อันนะครับผม โอเคเสร็จแล้วกด confirm ถ้าเจอหน้าจอนี้แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จดตัวนี้ไว้ด้วยตัวนี้คือ ID ของเรานะครับและ password ก็คือที่เราตั้งกันเมื่อกี้จำอันนี้ไว้2อันแต่ถ้าเกิดว่ากลัวจำอันนี้ไม่ค่อยได้ท่านผู้ชมสามารถใช้อีกวิธีหนึ่งได้คือลิงก์ผ่านทางอีเมลนะครับก็กดเข้าไปแล้วก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปเท่านั้นเองนะครับเวลาที่เราลืมเราหงรหัสอะไรเงี้ยมันจะมีคำสั่งให้เรากู้คืนด้วยแต่ท่านผู้ชมก็ต้องมาใส่อีเมลก่อนส่วนถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากเปลี่ยน password ก็แค่กดตัวนี้แหละมันก็จะสามารถเปลี่ยนได้แล้วครับ ส่วนวิธีการใส่ ID ครับก่อนเข้าไปเล่นเกมดูด้านขวาบนจะมีคำสั่งเมนูใช่ไหมนั่นแหละแล้วก็กดตัวนี้ครับ transfer data ครับผมแต่แล้วเราก็ใส่ตัวรหัสของเราเข้าไปนะครับอันนี้เป็น ID เนาะอันนี้เป็น ID จะใส่เป็น ID ที่เกมมันสร้างมาให้หรือว่าใส่เป็นอีเมลก็ได้ทั้ง2อย่างนะครับได้หมดและ password ก็คือที่เราตั้งกันเมื่อกี้ IPASS นั่นแหละครับก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วกด transfer ถ้าไม่มีปัญหาก็จะสามารถโหลดข้อมูลลงเครื่องใหม่ได้แล้วส่วนคนที่ต้องการลบ ID เพื่อที่จะเล่นใหม่นะครับเกมนี้เขาอำนวยความสะดวกไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับตรงนี้เลยเห็นไหม delete account ครับผมและเกมเนี้ยมันสามารถ skip การสอนได้ด้วยใช่ไหมล่ะก็ทำให้เราไปเปิดกระชับปองได้แบบรัวๆเลย งั้นสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวฉบับเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะ